สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจคุณบีมรีโนเวทขายบ้านมือสองนะครับ วันนี้นะครับผมมาพบกับเป็นเอ่อเป็นบ้านนะครับ ราคาคุ้มค่าคุ้มราคาคือเก่านะครับ ผมนะที่โซน กระทุ่มแบนครับ สวัสดีพี่เหมียวเหมียวด้วยนะครับนะ ก็ใครอยากจะได้ทาวน์เฮาส์นะครับทาวน์เฮาส์ที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ และก็ได้ทำเลที่ใกล้ถนนมากที่สุดนะครับ ไม่ลึกเลยนะครับ ไม่ลึกเลยสำหรับหลังนี้นะครับนะ ข้อดีนะครับค่อนข้างเยอะนะครับผมนะ อ่า โอเคจะเข้าเด้อนะครับผม <laughs> จะเข้าเด้อ โอ้เป็นไรนี่ อ่า สวัสดีพี่นะครับ ยามเย็นด้วยนะครับนะ ขออนุญาตแชร์สักครู่นะครับ ขออนุญาตแชร์สักครู่นะครับ เพื่อรอเพื่อนๆพี่ๆเข้ามากันนะครับนะ อ่า วันนี้นะครับ พามาชมเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นนะครับ มีห้องสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนะ แต่ก่อนอื่นขออนุญาตแทรกก่อนเด้อนะครับผมนะ ทุกพี่ทุกไลน์นะครับผมนะแส่แป๊บนึงเด้อนะครับ อ่า จะเข้าเด้อทุกคนนะครับ เออ <laughs> อ่า ใครอยู่โซนกระทุ่มแบนนะครับ โซนกระทุ่มแบนนะ อยู่เส้นพุทธสาครนะครับ ถนนเศรษฐกิจนะครับนะ ก็มาดูหลังนี้กันนะครับนะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับผมนะ พอดีเวลานี้เป็นเวลาเลิกงานพอดีนะพี่เนาะ อ่า เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ เดี๋ยวพูดตอนนี้ห้าโมงสี่สิบหกแล้วนะครับนะ ต้องรีบพูดนะ เพราะว่าจะค่ำจะมืดแล้วนะครับนะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะ อ้าว แม่ เดี๋ยวนะครับ วันนี้คุณบีมก็มาเย็นเลยเนาะ มัวแต่ มัวแต่หาบ้าน <laughs> มัวแต่หลงทางนะครับผมนะตอนแรกจะมาแบบไลฟ์ตอนห้าโมงนะ มัวแต่หลงทางนะครับ หาบ้านบ่เจอนะครับ หาบ้านบ่เจอบ่เห็นนะครับนะ สวัสดีคุณพี่ทั้งสามร้อยร้านท่านที่เข้ามาด้วยนะครับนะ อ่า เดี๋ยวบีมขออนุญาตแชร์แป๊บนึงนะครับ แป๊บเดียวนะครับพี่นะ เดี๋ยวเรามาดูทาวน์เฮาส์กันนะครับนะ ทาวน์เฮาส์หลังนี้จะเป็นยังไงนะครับ จะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวจะเข้าเด้อนะ จะเสร็จละพอละ สมุทรสาคร สมุทรสาครนะครับ สมุทรสาคร อ่ะ เดี๋ยวจะพอแล้วนะครับ สวัสดีพี่ทั้งหกร้อยท่านที่เข้ามาด้วยนะครับนะ ก็ระหว่างรอพี่ๆทุกท่านนะครับนะ ก็วันนี้นะครับพามาชมเป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นนะครับนะสำหรับคนงบน้อยนะครับนะ มีทั้งหมดสามห้องนอนสองห้องน้ำกันเลยทีเดียวนะครับ และจุดเด่นของเขานะครับ ก็จะเป็นทางเข้าทางเข้าบ้านที่ค่อนข้างติดถนน แล้วก็มีรถสาธารณะวิ่งผ่านนะครับนะ เอาไปดูกันเถอะ ตอนนี้บีมก็อยู่หน้าบ้านหลังนี้แล้วนะครับผมทาวน์เฮาส์สิบแปดตารางวาสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับจุดเด่นของบ้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของทำเลด้วยนะครับเพราะว่าทางด้านซ้ายนะครับจะเป็นทางเข้าหมู่บ้านซึ่ง แค่สิบเมตรนะคุณพี่เดินแค่ สิบถึงยี่สิบ เมตรนะคุณพี่ก็ถึงถนนเลยซึ่งถนนตรงนี้นะครับนะคือถนนที่เลี้ยวขวาแล้วเอ่อเขาเรียกว่าเป็นซอยค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินนะครับนะซอยนี้อ่าชื่อซอยกำแพงเพชรอัครโยธินนะครับพี่นะอ่าซึ่งเนี่ยออกมาปุ๊บนะครับก็จะเจอร้านค้าเจอถนน เลี้ยวขวาจะเจอค่ายนะครับค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินนะครับเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นถนนพุทธสาครนะครับทางเข้าก็จะเป็นเขียนป้ายใหญ่ๆชื่อค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินนะพี่นะอ่าเราสามารถที่จะนั่งรถเมล์ได้เลยนะครับเดินไปประมาณสองร้อยเมตรก็นั่งรถเมล์รถสองแถวมีหมดเลยนะครับนะ อ่า ก็ให้ดูนะครับเป็นเอ่อ บรรยากาศนะครับของทางเข้าบ้านนะพี่นะสวัสดีพี่เจ้าพายุนะครับพี่วิลาสินีด้วยนะครับนะสวัสดีพี่เลดี้เชอร์ด้วยนะครับนะขอบคุณที่มารับชมกันนะครับนะถนนหน้าบ้านนะครับค่อนข้างกว้างนะครับก็เป็นถนนสองเลนสองเลนแบบนี้นะพี่นะ เนี่ยก็คือเข้าออกสบายๆนะปกติแล้วทาวน์เฮาส์นะครับค่อนข้างลึกนะครับทาวน์เฮาส์เนี่ยค่อนข้างลึกเลยนะครับเวลาเข้าทรงเข้าซอยกว่าจะถึงตัวบ้านนะครับค่อนข้างลึกนะแต่บ้านเรานะครับเดินแค่ยี่สิบเมตรนะครับสามารถไปขึ้นรถไอเดินแค่ยี่สิบเมตรก็ถึงหน้าปากซอยและเดินเลี้ยวซ้ายไปอีกประมาณสองร้อยถึงสองร้อยเมตรนะครับก็ไปขึ้นรถเมล์ได้เลยนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาส้มนะครับผมนะ เดี๋ยวเรานะครับผมจะไปดูบ้านกันนะ อ่าวันนี้ก็มาเย็นมาค่ำเลยนะพี่นะแต่ยังมีไฟยังมีแสงอยู่นะครับก็ลุยต่อนะครับนะ บ้านของเรานะครับจอดรถในบ้านได้หนึ่งคันนะครับนะจอดรถในบ้านได้หนึ่งคันตรงนี้เนี่ยถ้าทำดีๆนะครับหรือให้มันโล่งๆนะครับก็จะสวยงามก็จะดูดีขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ต้นไม้เยอะเหลือเกินนะครับนะก็ตามเรื่องตามราวนะคนกำลังอยู่นะครับคนอยู่นะครับคนอยู่ก็อาจจะไม่ได้สวยงามมากมายนะพี่นะ สีตรงนี้ก็มี ผุพังไปมั่ง <laughs> ก็ทาทาซ่อมแซมใหม่นะครับผมนะก็เป็นไม่เยอะเนาะเพราะว่าตัวบ้านเนี่ยก็ยังสีดีอยู่นะครับเอ่อบ้านอายุก็พอสมควรแล้วเนาะก็มีบางจุดที่อาจจะยังไม่สวยงามเข้าตากรรมการนะครับนะประตูทางเข้านะมีอยู่สองที่นะครับก็มีจุดนี้นะครับจุดนี้จุดที่หนึ่งนะครับและทางเข้าจุดที่สองนะครับนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับภายในบ้านนะครับก่อนไปดูภายในบ้านนะครับแวบหันหลังมาแป๊บหนึ่งนะครับนะก็จะให้ดูนะว่าบ้านเราเนี่ยโล่งนะครับเดินออกไปเนี่ยก็สามารถถึงถนนได้เลยนะครับถนนที่จะพาคุณพี่ไปขึ้นรถมงรถเมล์รถสองแถวได้หมดเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีรถส่วนตัวด้วยนะครับหน้าบ้านหลังนี้เนาะสวัสดีพี่วรรณาจับใจนายด้วยนะครับสวัสดีพี่สุ นินทองนิทองสุนิทองนะพี่เนาะ อ่าต่อมานะครับเราเข้ากันมาในบ้านเนาะอันนี้ก็คือดูแบบเรียวๆเลยนะครับก็อาจจะ ไม่งามนะครับเขาเรียกอาจจะรกนิดนึงนะครับนะแต่ถ้า ทำดีๆมันก็จะโอเคนะครับพื้นกระเบื้องยังสวยยังดีอยู่สีก็ค่อนข้าง ยังพอใช้ได้อยู่แต่มีบางจุดที่ต้องมันก็ตามอายุการใช้งานนะพี่นะอ่าเข้ามาแล้วนะครับผมก็เป็นประมาณนี้อันนี้เขาวางทีวีเนาะ ต่อไปถ้าคุณพี่มาอยู่อาจจะไม่ได้ใช้ชั้นวางทีวีแบบนี้นะครับอาจจะแบบเป็น เอ่อเป็นชั้นวางทีวีอาจจะสมัยใหม่กว่านี้หรืออะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะพี่นะเอ่อเข้าไปเอ้ยเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะอืม ก็ ห้องโถงนะครับห้องโถงนะครับอันนี้มีประตูทางออกก็สามารถออกได้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเอ่อทางเจ้าของบ้านพี่เขาไม่ได้ออกแล้วนะครับเขาก็เลย ต้องมีของมาวางไว้นะครับเพราะเขาไม่ได้ออกแล้วนะครับนะ อ่าอันนี้ก็เป็นบริเวณในบ้านนะครับบริเวณในบ้านแต่ตู้อะไรพวกนี้มันทำให้บ้านเนี่ยดู ไม่กว้างดูไม่โล่งนะครับนะเพราะว่าคนเขายังอยู่อาศัยแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับนะทำให้ข้างล่างเนี่ยดูไม่โล่งนะครับแต่ถ้าเอามาออกหมดให้เรียบเลยนะครับบ้านหลังนี้ก็ค่อนข้างโล่งนะครับค่อนข้างโล่งแน่ๆนะครับนะ อ่ะ อันนี้เขาก็แปลงเป็นห้องเล่นคอมพิวเตอร์นะครับ <laughs> อ่ะต่อมานะครับผมเราไปดูนะครับห้องครัวก่อนได้นะครับห้องครัวนะครับห้องครัวก็จะมีเอ่อ ที่เนี่ย อะไรเนี่ยเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ ล้างจานเตาแก๊สเกาแต่ไอ้ใช่เตาแก๊สนะครับแหมคุณบีมจะพูดผิดไปแล้วนะครับแล้วก็มีรอยนะครับรอยน้ำรั่วน้ำอะไรบ้างแล้วก็รอยทำอาหารบ้างนะครับนะก็ อย่าคาดหวังความงดงามอลังการงานสร้างเนาะเพราะว่ากำลัง รับชมบ้านที่ตามสภาพและก็ราคาคุณพี่จับต้องได้เนาะ ก็ลองดูนะครับฝ้าฝ้าเอาฝ้าเอาเอาแผ่นฝ้ามาใส่ได้นะครับนะเอาแผ่นฝ้ามาใส่ได้เอามาตัดใส่ได้เลยนะครับอันไหนชำรุดนะก็คือการซ่อมแซมนะพี่เนาะ แต่เรื่องของรอยที่เอ่อ เป็นรอยแบบว่าทรุดนะครับตอนนี้บีมยังไม่เห็นนะครับนะส่วนใหญ่รอยทรุดก็ จะเป็นบริเวณนี้นะครับนะริมริม นะจะเป็นทรุดบริเวณนี้นะครับแต่ตอนนี้เท่าที่บีมมองบีมยัง ยังไม่เห็นนะครับผมนะยังไม่เห็นนะ นี่นะครับผมนะก็ให้ดูกัน เรียวๆเลยเด้อนะครับสวัสดีพี่ศรีไพอินทองพี่ชาลิดาด้วยนะครับพี่นะกระบงกระเบื้องยังใช้ได้อยู่นะครับนะ เคาน์เตอร์ครัวยังดีอยู่นะครับสวัสดีพี่หนูนุ้ยด้วยนะครับนะ อ่าต่อมานะครับคุณพี่เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาจะเจอห้องน้ำนะครับห้องน้ำหนึ่งห้องนะ เอ่ออันนั้นไม้อะไรไว้ทำอะไรไว้ได้ดูกัน นะครับ ว่า <laughs> ไม้เอาไว้ไว้ไฟดวงนี้นะครับผมนะอย่าตกใจนะครับไม้นี้มันทำไมทะลุห้องน้ำมานะครับ เอาไว้ดวงไฟนะพี่นะ เอาไว้ดวงไฟแบบนี้นะครับนะนี่คือห้องน้ำนะครับนะ ใครไม่ซีเรียสเรื่องของกระเบื้องนะคุณพี่ก็ขูดยาแนวออกนะครับผมนะทายาแนวใหม่ก็จะดูขาวสดใสขึ้นแต่กระเบื้องผนังนะครับไม่ต้องเปลี่ยนแล้วก็สียังโอเคอยู่ส่วนฝ้าบางจุดนะครับเปลี่ยนเป็นแผ่นได้นี่คือข้อดีของฝ้าทีบาร์นะครับนะ แผ่นไหนไม่ดีเราเปลี่ยนแผ่นนั้นนะครับนะแผ่นไหนดีเราก็ยังใช้ต่อนะครับนะแต่ว่าเอออันนี้คือข้อดีของฝ้าทีบาร์ที่ค่อนข้างดูแลแล้วก็บำรุงรักษาค่อนข้างง่ายนะครับแต่ถ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบถ้าบริเวณไหนที่มันเป็นรอยเป็นบุ๋มเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเราต้องปาดฝ้าแล้วต้อง ทำใหม่นะครับต้องทำใหม่บริเวณคือมันค่อนข้างมีความยุ่งยากกว่าที่เราซื้อมาเปลี่ยนนะครับนะสำหรับฝ้าฉาบเรียบนะครับนะ อ่าแต่ตอนนี้เป็นฝ้าทีวาก็ดูแลบำรุงรักษาซ่อมแซมค่อนข้างง่ายนะครับพี่นะ อ่ะต่อมานะครับเดี๋ยวจะพาพี่ๆนะครับไปดูชั้นบนกันบ้างนะครับนะ อ่าภาวนานะครับแดดอย่าเพิ่งลงนะครับอย่าอย่าเพิ่งนะครับให้คุณบีมไลฟ์เสร็จก่อนนะครับสวัสดีพี่โดเรมีโดเรมอนนะครับเนอะ อ่ะบันไดนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดที่บีมชอบมากเลยนะครับเพราะบันไดหลังนี้เป็นบันไดปูนนะครับเป็นบันไดกระเบื้องนะนี่เป็นบันไดกระเบื้องแข็งแรงแน่นหนามากๆนะครับบางคนนะครับเจอทาวน์เฮาส์ที่เป็นบันไดไม้นะครับส่วนใหญ่เนาะแต่หลังนี้ค่อนข้างดีเป็นบันไดกระเบื้องนะครับทำใหม่นะครับเอ่อกระเบื้องที่ชั้นสองนี่ก็คือปูใหม่นะครับข้างบนมีสามห้องนอน ไปเริ่มจากห้องนอนแรกกันเลยนะครับห้องนอนแรกนะครับผมนี่ทาสีใหม่เลยเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าปรับปรุงนะครับนะ กระบงกระเบื้องก็ยังใหม่อยู่นะครับและนี่ก็คือบรรยากาศนะครับหน้าบ้าน บรรยากาศหน้าบ้านนะครับบอกเลยทำเลเนี้ยพี่ไม่ต้องเดิน เขาเรียกว่าเดินเข้าบ้านลึกเนาะเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมครับเห็นถนนไหมครับผม บ้านเรากับถนนนะครับห่างกันนิดเดียวเองนะครับพี่สามารถที่จะที่จริงก็ เอ่อ บีมว่าค้าขายได้แอบค้าขายได้นิดนึงนะเออบีมว่านะครับนะแต่ถ้าใครทำออนไลน์ก็สบายเลยนะครับนะ เนี่ยคือมันใกล้ถนนมากๆเลยนะครับนะ อ่าใครแบบไม่มีรถส่วนตัวก็เหมาะนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะหลังคาทำใหม่นะครับหลังคาหน้าไอ้โรงจอดรถทำใหม่นะครับนะ อ่าอันนี้ก็คือห้องนอนแรกนะครับสวัสดีพี่ทานทิพย์นะพี่ทานทิพย์นะ ต่อมานะครับไปดูห้องนอนที่สองนะครับนะไปดูห้องนอนที่สองกันนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับนะโดยรวมก็ ยังถือว่าโอเคใช้ได้ครับไม่ไม่เละไม่เละเยอะนะครับนะก็ถือว่า ยังพอโอเคอยู่นะครับแต่มีบางจุดที่มันก็ตามอายุ เพราะว่าใช้งานเนาะนอนเนินอะไรพวกนี้เนาะสีก็จะมัวมัวนะครับนะแต่ว่าจุดอื่นก็บิมก็มองว่ายังโอเคอยู่นะครับพี่นะเนี่ยนี่คือเตียงหกฟุตนะครับวางเตียงหกฟุตได้สบายเลยนะครับนะ อ่ะต่อมานะครับไปดูห้องนอนห้องที่สามกันนะครับนะ ห้องนอนห้องที่สามนะครับเอาไว้เก็บเสื้อผ้านะครับเก็บสัมภาระนะครับสวัสดีพี่ศรีไพรนะพี่นะ ใครอยากจะได้บ้านราคาคุ้มๆแล้วก็ไม่แพงมากนะครับสามารถนั่งรถสาธารณะได้นะครับก็ลองดูหลังนี้ดูนะครับนะ อันนี้คือห้องน้ำนะครับห้องน้ำนะทั้งบ้านนี้มีห้องน้ำสองห้องแต่ชั้นนี้นะครับมีแยกโซนเปียกโซนแห้งให้คุณพี่ด้วยนะครับนะแต่กระจกเนี่ยไม่ได้ใส่นะครับเดี๋ยวใส่กระจกเพิ่มก็จะดีขึ้นนะครับพี่นะ กระบงกระเบื้องยังดีอยู่นะครับ นี่นะครับผมที่อาบน้ำนะครับนะ อ่าฝ้าข้างบนยังโอเคอยู่นะ ยังไม่เจอรอยน้ำนะครับยังไม่เจอรอยน้ำนะ อ่า ประมาณนี้เด้อนะครับห้องน้ำนะครับห้องน้ำประมาณนี้เด้อนะครับ <laughs> อ่า ทั้งหมดนี้นะครับผมก็เอ่อมีทั้งหมดสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับบันไดเป็นบันไดปูนนะครับซึ่งทาวน์เฮาส์บันไดปูนก็ค่อนข้างหาไม่ง่ายนะครับค่อนข้างหาไม่ง่ายนะแต่ถามว่ามีไหมในตลาดก็มีอยู่นะครับแต่ว่าบางหลังก็ส่วนใหญ่จะเป็นบันไดไม้ซะส่วนใหญ่นะพี่นะ อ่าประมาณนี้นะครับผมก็เน้นทำเลนะครับหลังนี้นะทำเลดีนะครับใกล้ถนนด้วยนะครับอ่ะ เอาละครับเดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องราคานะครับเราไปพูดถึงเรื่องราคากันดีกว่านะครับนะสำหรับบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นนะครับนะสามห้องนอนสองห้องน้ำหลังนี้นะครับสิบแปดตารางวา หันหน้าทิศใต้นะครับหันหน้าทิศใต้นะครับเดี๋ยวไปดูบ้านเลขที่ก่อนลืมแล้วนะครับบ้านเลขที่ยังนะครับ <laughs> เออ บ้านที่อะไรนะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับเว้ยกระเบื้องเขายังดีอยู่นะครับหน้าบ้านนะดูนี่ เนี่ยกระบงกระเบื้องที่เขาทำใหม่นะครับยังดีอยู่ นะ นี่กระเบื้องเขายังโอเคสวยเลยแต่สีเนี่ยไม่สวยแล้วนะทาใหม่นะครับผมนะ ถนนหน้าบ้านดีมากเลยนะครับเนี่ยใกล้เดินแป๊บเดียวนะครับถึง สามารถเดินไปหารถเมล์รถสองแถวได้สบายนะครับนะ โอเค บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์แปดทับ หนึ่งศูนย์แปดทับหนึ่งสามนะครับหนึ่งศูนย์แปดทับหนึ่งสามนะครับนะอ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดในเรื่องของราคากันบ้างนะครับสำหรับหลังนี้นะครับนะที่กระทุ่มแบนนะครับที่กระทุ่มแบนนะครับราคาจะเท่าไหร่กันเนาะ โอเค ก็ ทาวน์เฮาส์สุดคุ้มนะคะผมนะอยู่ใกล้ รถสาธารณะนะครับนะแล้วก็พื้นที่สิบแปดตารางวาสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับนะราคาคุ้มค่านะอยู่ใกล้ค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินนะครับอยู่ใกล้โลตัสกระทุ่มแบนนะครับนะใครอยู่โซนนี้วิ่งถนนพุทธสาครวิ่งถนนเศรษฐกิจนะครับนะก็ลองดูหลังนี้นะครับผมเสนอราคาที่ เต้น มากระดิ่งมาครั้งแรก ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทครับหนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทครับพี่ครับนะ หนูกูใช้สักหน่อยกระดิ่ง <laughs> ใช้สักหน่อยกระดิ่งอุตส่าห์ซื้อมา <laughs> หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทครับพี่ครับนะ ก็หลังนี้นะครับผมข้อดีของเขาคือห้องนอนสามห้องแล้วก็อยู่ใกล้ถนนนะครับอยู่ใกล้ถนนเนี่ยนะต้องใช้กระดิ่งนิดนึง <laughs> ซื้อมาครั้งแรกนะครับยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับไม่รู้จะ อะไรเนาะเออเดี๋ยวก็คุ้นชินเองนะครับนะ สวัสดีพี่วันชัยดุษฎีด้วยครับนะ บ้านหันหน้าทิศใต้นะครับผมอยู่ใกล้ถนนเอ่ออยู่ใกล้เอ่อรถสาธารณะนะครับสามารถนั่งรถเมล์สายสี่ศูนย์สองรถเมล์สายหนึ่งแปดเก้านะครับไปทั้งสนามหลวงนะครับไปทั้งอะไรอีกนะลืมแล้ว <laughs> ลืม <laughs> เดี๋ยวบอกใหม่ก็รถสองแถวก็มีนะครับไปมหาชัยไปอ้อมน้อยนะครับนะสำหรับเส้นนี้นะแต่สี่ศูนย์สองลืมไปแล้วครับเมื่อกี้ อ่ามัวแต่พูดนะครับผมพูดจนลืมเลยนะครับนะ คือบอกเลยหลังนี้นะครับนะค่อนข้างเด่นในเรื่องของทำเลนะครับทำเล <laughs> ค่อนข้างโอเคนะครับพี่นะ นี่มีร้านค้าด้วยคุณแม่คุณพ่อนะครับขายมะม่วงกันนะครับน่ากินมากเลยนะครับนะ นี่เห็นไหมครับเลี้ยวซ้ายไปปุ๊บคุณพี่เดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กประมาณร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเมตรนะครับนะนี่จะซูมให้ดูเด้อเนี่ย อันนี้คือหน้าป้าย ค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินนะครับนะพี่โดเรมีหัวเราะเลยนะครับนะพี่โดเรมีขำนะครับ <laughs> สามารถขึ้นรถเมล์ได้เลยนะครับนะหน้าปากซอยนี้นะโอ้โหบ้านของเรานะครับนะ ค่อนข้างโอเคนะทำเลดีนะครับนี่ มองมาปุ๊บนะครับเจอบ้านเฮ้าเลยนะครับผมนี่บ้านเฮ้าอยู่นี่นะครับ แม่หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทนะครับนะ ไม่ถูกไม่แพงเอาแดงไว้ก่อนคนไม่เกี่ยวเนาะ <laughs> <laughs> อ่า ก็ค่อนข้างทำเลดีอะไรเนาะเอออยู่ในซอยที่ไม่ลึกมากนะครับก็เป็นทาวน์เฮาส์หลังแรกที่ เอ่อเข้าเดินเข้าซอยมาแค่ยี่สิบนาทีนะครับนะสวัสดีคุณพ่อประธานด้วยนะครับ อ่าดีใจด้วยนะครับคุณพ่อใกล้จะได้บ้านแล้วเด้อนะครับผมนะก็คือจะได้โอนนะครับตอนช่วงโปรโมชั่นพอดีแหละบิมว่านะครับนะก็หลังนี้นะครับหนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทนะครับนะเป็นทาวน์เฮาส์สามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ ข้างนอกอาจจะดูไม่งามอาจจะดูไม่สวยอลังการงานสร้างครับแต่ข้างในก็ค่อนข้างสภาพดีนะครับนะ ค่อนข้างสภาพดีเนาะก็มีปรับปรุงอยู่บางจุดนะพี่นะ สวัสดีพี่วันชัยดุษฎีด้วยนะครับสวัสดีพี่จันเพ่นด้วยนะครับผมนะ ไผ่ชอบนะครับบ้านหลังนี้นะครับก็ นัดนัดดูนัดส่งกันได้นะครับนะภาษาลาวมาแล้วนะครับนะ ใครชอบหลังนี้ก็นัดดูกันได้เลยนะครับนะก็ติดต่อคุณบีมนะครับที่ศูนย์ เก้า ห้า <laughs> เกือบลาวเลย ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก สี่ เก้า แปด แปด สี่นะครับนะ บ้านถูกบ้านดีไอ้บ้านคุ้มบ้านดีที่นี่ที่เดียวนะครับ อืมเอาสักหน่อย <laughs> ขอบคุณสำหรับกดไลค์กดแชร์นะครับนะวันนี้มากันมืดๆเลยนะครับสิบแปดนาฬิกายังว่าวบยุทธนะครับตั้งแต่เช้า นะครับตั้งแต่เช้ายันเย็นนะครับคุณบีมขายบ้านเปิดบ้านยังมืดนะครับ โอ้ยเนาะ หลายคนบอกโอ้ยคนพิโลกมาว่าวลาวได้ไงเนาะงงมากนะครับนะ <laughs> พี่ศรีไพรบอกมักนะคุณว่า มักก็ต้องมาดูเนาะเพราะว่าดูในวิดีโอนะครับก็อาจจะไม่เห็นชัดนะครับต้องมาดูจริงๆนะว่าเป็นยังไงทำลงทำเลนะพี่เนาะ อ่าขอบพระคุณนะครับที่ ติดตามนะครับนะเออนี่มีรถ ขายข้าวโพดมาด้วยนะครับนะรถขายข้าวโพดก็ ใครอยู่บ้านนี้อยากกินข้าวโพดบอกเลยนะครับคุณพี่จะได้กินข้าวโพดปิ้งนะครับนะแล้วหน้าซอยนะจะบอก มีร้านขายผลไม้มะม่วงนะมะม่วง ไส้กรอกนะพี่นะโอ้โห คือเดินทางสะดวกสบายเลยแหละหลังนี้เนาะร้านห้าเก้านะครับร้านห้าเก้านะครับผมนะแถวค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินนะครับอันนี้รถคุณบีมนะครับนะปกติถนนก็จะโล่งนะครับนะสองเลนเต็มๆเลยนะครับเนี่ย ดูคุณพี่มาขาย ข้าวโพดนะครับน่ากินมากเลยนะครับนะคุณแม่สวัสดีจ้านะครับ เออมาหาขายข้าวโพดอยู่เนาะ บ้านเฮาอีกหน่อยมาดูเอ้ยมามาอยู่นะครับก็มาซื้อข้าวโพดกัน อ่า <laughs> ว่าวไปทั่วไปทีบเนาะ <laughs> วันนี้ก็โอ้โหนะครับ กว่าจะถึงบ้านนะโอ้ยนะคุณบีม สวัสดีครับทุกท่านนะครับใครดูไม่ทันเนี่ยก็ดูย้อนหลังนะครับขอบพระคุณที่รับชมคุณบีมนะครับคุณเพจคุณบีมรีโนเวทขายบ้านมือสองฝั่งธนด้วยนะครับนะขอบพระคุณที่ติดตามมาโดยตลอดตลอดนะครับนะ นะก็จะพยายามหาบ้านคุ้มบ้านดีนะครับมาไว้ในเพจเยอะๆเลยนะครับนะเพื่อเป็นตัวเลือกให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ จากนี้ก็ขอ ให้คุณบีมพรุ่งนี้อยู่บ้านไหมคะ ยังอยู่ครับยังอยู่บ้านนะครับพรุ่งนี้นะครับพอจะออกเที่ยวตจวนะครับประมาณวันที่สิบสามนะครับนะอาจจะออกเย็นสิบสอง แต่ช่วง ช่วงเช้าถึงบ่ายก็น่าจะอยู่อยู่นะครับมีอะไรก็ inbox มาได้เลยนะครับผมจะเฮ็ดอีหยังนะครับนะ คุยกันได้เสมอนะครับพี่โทรได้โทรหาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับนะ ก็ เอ่อขอให้คุณพี่นะครับเจริญยศเจริญศักดิ์เจริญภักดิ์เจริญผล เจริญคนเจริญงานเจริญการเจริญกิจ นะขอให้คุณพี่ ซื้อบ้านไวๆ ของใครก็ได้นะครับแต่ของบีมก็ดีนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้ดูแลคุณพี่นะครับในการซื้อบ้านหลังต่อไปนะครับผมนะคุณพี่โดเรมีบอกว่าเผื่อจะแวะไปดูบ้านเพชรมณฑลค่ะนะครับได้เลยนะครับบ้านเพชรมณฑลนะครับมีอยู่ นะมีอยู่นะครับสองล้านแปดแสนเก้าหมื่นนะครับนะไม่รู้พี่ถามหลังไหนเนาะมีหลายราคาพอสมควรนะก็มีอยู่ประมาณ สองเลทมั้งสองสามเลทประมาณนี้นะครับนะ ก็มาดูกันได้นะครับนะพี่นะครับขอบพระคุณที่ติดตามนะครับพี่ทั้งสามร้อยห้าสิบล้านท่านนะพี่นะโอ้โหดีใจมากเลยนะครับที่ดูบีมในวันนี้นะครับนะสวัสดีพี่วนิดาแนนด้วยนะครับนะใครดูไม่ทันนะครับก็ดูย้อนหลังนะครับหวังว่าจะได้ดูแลพี่นะครับในโอกาสถัดไปในการซื้อบ้านนะครับนะใครจะปรึกษาอะไรนะครับ มีค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับถ้าจะปรึกษาบีมนะครับค่าใช้จ่ายนั่นคือรอยยิ้มของทุกท่านนั่นเองนะครับนะเออแพงมากนะบอกให้รอยยิ้มของลูกค้านี่แพงที่สุดแล้วนะครับนะ อ่า <laughs> โอเคไปก่อนเด้อนะครับผมพี่โดเรมีจะมาดูบ้านกับทักข้อความมาเด้อมาเจอกันนะครับมาเจอกันสักครั้งในชีวิตนะครับนะจะได้เห็นคนอ้วนตุ๊บคนหนึ่งนะครับพี่ <laughs> สวัสดีพี่วราพรนะพี่นะ ดูไม่ท่านกะดูย้อนหลังเด้อนะครับผมไปก่อนเด้อเนอะ สวัสดีจ้าไปก่อนละเด้อนะครับบ่อยากไปเลยเนาะแต่ก็ต้องไปแล้วเด้อเพราะว่าต้องเมื่อบ้านข้าวก็ยังไม่ได้กินเลยนะครับ ไปก่อนนะครับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ